วันนี้จะเล่าถึงเรื่องทรัพย์เคลื่อนที่ได้นะครับซึ่งหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมท่านบรรยายไว้ หลวงพ่อจรัญบรรยายไว้ว่าความสุขที่แน่นอนความสุขที่ผ่องใสความสุขที่ไม่เจือปนเงินทองช่วยไม่ได้ต้องสร้างต้องทำของตนเอง คือจิตใจเบิกบานจิตใจดีเงินทองในเรื่องเล็กสมบัติก็เรื่องเล็ก ในเมื่อเรามีจิตใจเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐแล้วสมบัติภายนอกมันก็จะถูกดึงดูดให้เคลื่อนย้ายเข้ามาหาเรา เป็นสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่ มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราทำให้เรามีที่ดินมีที่อยู่ที่อาศัยมากมาย ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ในเมื่อจิตมันเป็นกุศลมันก็เคลื่อนเข้ามาบ้านเรายิ่งรวยเงินก็ยิ่งเข้า ส่วนบ้านคนจนเงินไม่ค่อยไปหาหรอกเพราะมันจนจิตจนใจจนสติปัญญา จนทั้งอริยทรัพย์ภายในทรัพย์ไม่ค่อยเข้าไปมันก็เข้าไป หาคนรวยคนรวยจิตใจรวยทรัพย์คุณสมบัติมีกรรมฐานดีสติปัญญาดีเงินมันก็วิ่งไปรวมที่บ้านคนรวยอย่างนั้น คนจนไปทำบุญสุนทานบุญจะเข้าไปหรือเงินจะไหลเข้าไปไม่ได้เขามักจะพูดว่าเรามันจนเงินหนีหมดน่านั่นแหละพูดอย่างนั้นนะเงินหนีแล้ว บางทีมีทรัพย์ที่พ่อแม่ยกให้มันจนจิตจนใจจนสติปัญญาทรัพย์สินก็อันตรธานหายสูญ มันก็ไปรวมอยู่ที่บ้านคนรวยเพราะคนรวยเขารวยสมบัติรวยคุณสมบัติมีอริยทรัพย์อันประเสริฐ มันก็ดูดเงินจากที่อื่นไปหมดเอาไปอยู่บ้านนั้นรวยมหาศาลเชียว บ้านไหนจนมันไม่มีไหลไปหรอกมันจนนี่มันจนจิตจนใจจนปัญญาจนธรรมะจนคุณสมบัติไม่เคยใส่บาตรไม่เคยทำบุญเลยจนอย่างนี้ทรัพย์สมบัติมันจะเข้าไปไม่ได้ ทรัพย์ก็คือศีลสมาธิปัญญาทรัพย์คือตัวศรัทธา ทรัพย์คือตัววิริยะ สิริมิ่งขวัญมงคลเนี่ยมันไปอยู่บ้านคนรวยทรัพย์รวยน้ำใจทำบุญตักบาตรไม่พัก ทรัพย์มันก็เข้าไปพักอยู่บ้านนั้นมันไปอาศัยอยู่บ้านนั้นเพราะบ้านนั้นมีความสุขทรัพย์นั้นมันก็ไปรวมเป็นก้อนเป็นกำ บ้านไหนมีความทุกข์จิตใจสกปรกลามกของดีมันก็เคลื่อนย้ายไป ที่โบราณเขาเรียกว่าทองลุกเนี่ยอาตมาเคยเห็นกับตาถึงได้เชื่อ ทองมันลุกขึ้นมาเหมือนไฟพเนียงแล้วก็เคลื่อนย้ายออกไปนี่ทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้นะคนไหนมีบุญวาสนามันก็เคลื่อนไปอยู่บ้านนั้นแหละ เมื่อตอนอาตมาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมสองอยู่กับยาย ยายมีเงินกลมๆเยอะมีทองสายสะพายสองเส้นสร้อยคอสร้อยข้อมือเยอะ เงินเหรียญเงินกลมเป็นไหไห ยายของอาตมาไปรักษาอุโบสถต้องค้างคืนที่วัด เช้าก็ต้องไปรับเวลาไปก็เตรียมทำกับข้าวใส่ปิ่นโตให้เสร็จ เมื่อทำบุญตักบาตรแล้วก็เก็บไว้กินอาหารเพลแล้วก็รอค้างคืน รุ่งเช้าอาตมาก็ไปรับไปหาบกระบุงใส่ผ้าผ่อนท่อนสบายของคุณยายกลับบ้าน แต่อาตมาคิดเป็นอกุศลจิตใจเป็นอกุศลไม่มีทรัพย์สินคิดลักเงินกลมของยาย เอาไปแลกสตางค์แดงมาเล่นโยนหลุม พวกบ้านเหนือบ้านใต้ตอมกันเป็นกลุ่มหมดพอยายไปวัดแล้วก็มาชวนกันเล่นโยนหลุม อาตมาก็ลักเงินกลมบ้างเงินเหรียญบ้างเอาไปแลกสตางค์แดงมีรู บาทหนึ่งแลกได้ไม่กี่สตางค์หรอกนี่สมัยเมื่อเป็นเด็ก พอถึงวันพระนะดีใจมากดีใจที่จะได้ทำบาป โดยที่ยายไปอยู่ที่วัดไม่สนใจเรื่องทรัพย์เงินทองยายไม่เคยนับ อาตมาตอนเป็นเด็กก็ลักเรื่อยวันพระละสิบก้อนเงินกลมเงินเหรียญของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ามีมาก เอาไปแลกเป็นสตังค์โยนหลุมหมดเพราะเล่นไม่เป็นเล่นเสียตลอดรายการ ในเวลาการต่อมายายก็บอกกับหลานเอ้ยเขาปล้นกันที่บ้านบางม่วงหมู่โน่น ตีชิงวิ่งราวกันมากจะเอาเงินไว้ที่ไหนดี ยายก็ออกหัวคิดโบราณเอาฝังไว้เถอะฝังไว้ใต้ถุนเอาก็ตามใจยายฝังก็ฝัง ก็รอให้เย็นๆหมดแขกลูกหลานไม่มาเยี่ยมยายแล้ว อาตมาก็ไปขุดที่ใต้ถุนขุดแล้วก็ฝังไว้สองไหไหหนึ่งเป็นเงินกลมเงินเหรียญ อีกไหหนึ่งเป็นไหทองคำมีสร้อยข้อมือกำไลเท้าเป็นทองคำ ทองก็มีสายสะพายสองเส้นเส้นละแปดบาท สร้อยข้อมือข้างละสี่บาทอ่ายังมีอยู่อันหนึ่งพิเศษ อาตมาก็เอาไปฝังเหมือนกันเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก อ่าเขาเรียกร่างแหทองคำร่างแหเงินร่างแหนาค ยายมีครบ อาตมารู้หมดเออร่างแหเขายังทำด้วยทองคำนะ แต่บางบ้านไม่มีบุญวาสนาอย่าไปใช้ร่างแหทองคำนะเจ๊งเลย นี่ยายเล่าอ่า อาตมาฝังแล้วก็เอาดินมาทาเอาขี้ควายมาทาเอากระพร้อมครอบอยู่ใต้ถุนนั่นแหละ ต่อมายายบอกว่าที่วัดสทธาภิรมย์นะเขามีเทศคาถาพันเทศมหาชาติสามวันสองคืน ยายจะไปค้างวัด อาตมาก็ถามว่ายายไปค้างกี่คืนยายก็บอกว่าสองคืนหลาน อาตมาก็นึกก็สบายแล้วว่าคราวนี้กูขุดขายแน่ อาตมาคิดทุกวันไม่มีสวดมนต์หรอกอาตมาสวดมนต์เป็นสวดมนต์ได้ยายสอนให้สวด สวดแล้วก็ขออธิษฐานจิตอ่าอธิษฐานว่ายังไงรู้ไหมขอให้ได้ลักทองคำลักของยายให้ได้เนี่ยคิดเป็นอกุศลอย่างนี้ พอถึงวันพระ เทศมหาชาติอาตมาก็ไปส่งยายแต่เช้ามืดจ้ะ ยายรักษาอุโบสถค้างวัดสามวันสองคืนฟังเทศมหาชาติ พอไปแล้วเพื่อนก็มาคอยเล่นสิเดี๋ยวบ่ายๆหน่อยจะไปเล่นกันก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลักขุดให้ได้ อาตมาก็ไปเปิดกระพร้อมออกขุดลงไปอ่ะไม่มีอ่ะหายไปหมดเลย ไหสองลูกไม่มีเลยนะ มีรูทะลุลงไปทางหลังเรือนแปลกมากเอ๊ะใครมาลักเอาไป อาตมาก็กลบไว้ตามเดิม ยายก็ลืมเรื่องที่ฝังไว้เพราะเงินที่ใช้อยู่มีมาก ที่ฝังไว้นี่ต่างหาก เนี่ยทรัพย์มันหนีได้อย่างนี้ อาตมานึกถึงโบราณได้ว่าเดินเรือนดังปึงปึงยายตี ยายบอกว่าอย่าเดินเรือนดังทรัพย์จะหนีต้องเดินเบาๆกินข้าวดังก๋องแก๋งยายว่าเลยนะนะไม่มีคุณสมบัติ ทรัพย์ไม่มีเงินไม่มีทองหนีหมดนะทำอย่างนั้นนะ คนไม่มีคุณสมบัติแปลว่าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมทรัพย์จะมาได้ยังไงนี่ยายเล่า อาตมาก็ขุดไม่ได้เลยหนีไปไหนหมดไม่รู้มีรูโบไปเลยหายไปทั้งไห ก็ไม่สงสัยว่าทรัพย์จะหนีได้เข้าใจว่าขโมยลักไป แต่การฝังนั้นรู้กันแค่ยายกับอาตมาเท่านั้นคนอื่นไม่รู้ป้าก็ไม่รู้เอ๊ะทำไมหายได้ขุดหาก็ไม่เจอ ในอวสานการยายป่วยหนัก ป่วยไม่มีโรคคล้ายๆว่าทรุดลงไปกำลังมันถอยอายุตั้งเก้าสิบเก้าแล้วอะ อาตมาอยู่ปฏิบัติยายอย่างใกล้ชิดเหลืออีกเจ็ดวันจะตาย ปรากฏว่าเจตพูดของยายไปเข้าฝันป้าชื่อป้าเหลี่ยม อ่ายายยังไม่ตายนะยังนอนอยู่แต่สติดีป้อนข้าวป้อนน้ำแต่ยายก็เพลียลงเพลียลงเขาเตรียมต่อโลงบำเพ็ญกุศลสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน ยายไปเข้าฝันบอกป้าว่าหลานคนนี้สกปรกมึงคิดจะเอาทรัพย์ไปทำลายทรัพย์ก็เลยหนีไปอยู่ที่ป่ากระชาย เออหนีได้จริงๆนะ เราคิดจะขายคิดจะทำลายคิดจะเอาไปเล่นการพนันในที่สุดมันก็หนีไปจริงๆพอยายตายก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลสวดเจ็ดวัน แล้วก็เก็บไว้สองปีอ่าถึงจะทำศพ เวลาทำศพมีโขนละครหนังใหญ่สองวันสองคืนที่วัดสัทธาภิรมย์ ตอนนั้นเขาเรียกกันว่าวัดใหม่สัทธาราช ที่วัดเนี่ยมีปริศนาบอกไว้ว่าวัดใหม่ไก่เตี้ยเหี้ยขึ้นไข่ อิฐไม่ให้ขัดวัดไม่ให้ขุดบริสุทธิ์จึงเอาได้มีน้ำมันโปเออว่างั้น วัดใหม่ไก่เตี้ยเหี้ยขึ้นไข่อิฐไม่ให้ขัดวัดไม่ให้ขุดบริสุทธิ์จึงเอาได้มีน้ำมันโป อาตมาเห็นชัดเลยเมื่อเป็นเด็กนี่แหละปริศนาคนโบราณ ในที่สุดอยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ที่ต้นมะม่วงไข่เหี้ย อยู่หน้าหน้าโบสถ์ต้นใหญ่มากเลยมีมาแต่ครั้งไหนก็ไม่ทราบ น้ำมันโปอยู่ในโพรงต้นไม้เนี่ย คนโบราณนี่สมองดีเหลือเกินบางคนมาขุดโบสถ์ขุดวัดเออเขาไม่ให้ ลุงของอาตมาบวชเป็นพระท่านบอกว่าขออธิษฐานให้พบแล้วจะเอาคืนที่ไม่เอาไปเลยหรอก ตอนนั้นอาตมายังเป็นเด็กเล็กๆเลย ท่านก็ได้ที่ต้นมะม่วงไข่เหี้ยนี่แหละ แม่คนโบราณนี่ลึกซึ้งเหลือเกินปัญญาสูงเวลาคนมาทำบุญท่านก็เอามาทาตาทาให้อาตมาด้วย มองดูคนแล้วก็หัวเราะใหญ่เลยเพราะเห็นข้างในหมดอ่ะนี่เล่าเรื่องเก่าให้โยมฟัง ในที่สุดก็เอาศพยายเก็บเรียบร้อยป้าเหลี่ยมก็เรียกอาตมาไปพบแล้วก็บอกว่าเออมานี่สิ ข้าฝันไปว่าเอ็งจะลักขโมยเงินยายไปเล่นจริงไหม อาตมาก็นิ่ง ก็พูดว่าจริงจังอะไร ป้าก็บอกว่าฝันอย่างเนี้ยอยู่ที่ป่ากระชายไปช่วยขุดหน่อยได้ไหม อาตมาก็ไปช่วยขุด ก่อนขุดอาตมาก็มอมป้าซะก่อนนะป้าชอบ กินน้ำตาลเมาชอบกินเหล้า ก็เลยเอาน้ำตาลเมามาให้ป้าดื่มซะเมาเลยแล้วก็ไปขุด ไปเจอไหจริงๆอยู่ห่างจากเรือนไปห้าวาในป่ากระชายที่อาตมาเคยปลูกกับยายไว้นั่นนะ ขุดมาได้หมดเลยนะได้เงินได้ทองอาตมาก็หิ้วไปบ้านป้า ป้าก็บอกว่าเออเดี๋ยวป้าจะแบ่งให้เองมั่ง เองไม่น่าคิดสกปรกจะทำลายทรัพย์ยาย ตอนนั้นป้ายังเมาอยู่อาตมาก็ยักทองเอาไว้ยังไม่บอกป้าหรอกทองสองเส้นสร้อยข้อมือแล้วก็ร่างแหอีกด้วย แต่เงินกลมมาเอาไปเถอะป้าก็เอาไป อาตมาก็รักษาไว้ พอป้าหายเมาแล้วอารมณ์ดีอาตมาก็บอกว่าป้า ไม่ใช่มีเฉพาะเท่านั้นนะ นี่สร้อยสายสะพายผมเป็นหลานนะผมดูแลยายมานะขอให้ผมเถอะป้าก็นิ่ง อาตมาก็บอกขอป้าไม่ให้ก็ต้องเอาเพราะยักเอาไว้แล้วอ่ะ ป้าก็ต้องให้เอาโหสิกรรมให้อาตมาก็เก็บไว้ ได้มีโอกาสสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีอ่า ขายสายสะพายสองเส้นเส้นละแปดบาทเป็นทุนสร้างโบสถ์อุทิศส่วนกุศลให้ยายที่วัดพรหมบุรีมาจนบัดนี้ นี่แสดงให้เห็นชัดว่าทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้ถ้าคิดไม่ดีนะ ขอฝากลูกฝากหลานไว้ด้วยเป็นเด็กอย่าคิดไม่ดีต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่าลักทรัพย์ ถ้าทรัพย์มีคุณสมบัติมันหนีไปได้จริงๆนะ อ่า บางบ้านจนทรัพย์ อ่าเพราะหนีไปอยู่บ้านคนรวยคนรวยน้ำใจรวยบุญรวยกุศลทรัพย์เข้าบ้านนั้นหมดอ่ะ นี่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อาตมาถึงได้ว่าทองมันลุกนะลุกไปจริงๆลุกหนีไปเลย มันไม่อยู่หรอกบ้านไหนอปรีจันไรด่ากันไม่พักทะเลาะกันไม่พักทรัพย์หนีหมดไม่เชื่อลองดูก็ได้ อาตมาขึ้นเรือนต้องล้างเท้าทุกครั้งแล้วก็เดินค่อยๆยายบอกอย่าเดินเรือนดังกระทืบเท้าทรัพย์มันจะหนีสมบัติมันจะไม่มี อาตมาจำได้มาตั้งแต่เป็นเด็กขอฝากญาติโยมด้วยทรัพย์หนีได้จริงๆ ขอยืนยัน นี่ป้าก็ตายไปแล้วยังอยู่แต่อาตมาก็จะตายจากกันไป อาตมาก็นึกดีใจมาได้ของดีทีหลังตอนบวชรักษาไว้ถึงได้เอามาขายเอาเงินมาสร้างโบสถ์ให้ยาย ทรัพย์สมบัติถึงได้อยู่กับเรา ขายไปบาทละไม่เท่าไหร่ก็พอเป็นทุนซื้อเหล็กซื้อปูนสร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีมาจนบัดนี้ เพราะอาศัยสร้อยสายสะพายสองเส้นสร้อยข้อมือสองเส้นและร่างแหอีกก็คงจะได้บุญเยอะ นี่แหละขอเจริญพรญาติพี่น้องว่าคนมีคุณสมบัติถึงจะมีทรัพย์ คนไม่มีทรัพย์จึงไม่มีคุณสมบัติคนมันจนเงินไม่ไหลเข้าไปนะไหลเข้าไปก็ขายหมดนะไปเล่นการพนันมั่งดื่มเหล้ามั่งหมด อาตมานี่แหละเล่นโยนหลุมทอยกองเล่นการพนันแพ้เขาเรื่อยอะเงินทองยายก็หมดเลยทองมันหนีได้ แต่มานึกได้ว่าเป็นกุศลจะได้สร้างโบสถ์ในที่สุดทองก็อยู่กับเราเออ ตอนที่คิดดีมันอยู่อยู่กับเราสองเส้นเลยจนได้มาบวชในพระศาสนา ขอชี้แจงให้ญาติโยมได้ทราบว่าทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้ คนที่จนพระบุญทานไม่ทำมันก็จนอย่างเงี้ยทรัพย์มันก็หนีหมด นี่แค่คิดว่าจะลักของยายเอาไปขาย เออมันหนีออกไปอยู่ป่ากระชายเลยกลวงโบออกไปเลยหายเคลื่อนที่ได้ คนก็เคลื่อนที่ได้นะคนดีไปอยู่กับคนชั่วไม่ได้หรอกมันก็เคลื่อนย้าย คนชั่วก็ไปอยู่กับคนดีเขาไม่ได้คือลูกจ้างเดี๋ยวมันก็เคลื่อนย้ายเขามันเองไปต้องไปไล่มันหรอกมันอยู่กับเขาไม่ได้หรอก มันไม่มีคุณสมบัติไม่มีบุญวาสนาจะอยู่กับบ้านนั้นมันก็เคลื่อนย้ายไปเองโดยอัตโนมัติเหมือนกับทรัพย์สมบัติต้องเคลื่อนย้ายอย่างที่ว่านี่แหละ อันนี้เป็นกฎแห่งกรรมคิดจะลักเขามันเป็นกฎแห่งกรรมนะทรัพย์เคลื่อนที่ทรัพย์หนีได้ คุณสมบัติไม่มีคนที่ปากเป็นทรัพย์เนี่ยพูดแล้วเงินไหลมาเลย คนที่ไม่มีคุณสมบัติทางปากปากไม่มีทรัพย์ปากเป็นการเลกินีพูดไปก็เสียเงิน ผู้เสียเงินเสียทองตลอดรายการเนี่ยขอฝากไว้ด้วยในญาติโยมทั้งหลาย คำว่าไผ่ดำเนี่ยเป็นชื่อวัดวัดหนึ่งครับอยู่ที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี มีความสำคัญประการแรกก็คือมีพระบรมธาตุเจดีย์สมัยโบราณเชื่อว่าอายุประมาณสี่ร้อยกว่าปีสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ยังคงรูปทรงอยู่แต่ว่ายอดหักหายจมดินไปแล้ว องค์เจดีย์ปูนที่ฉาบไว้ก็หลุดร่วงเหลือแต่อิฐสีแดงคงรูปลักษณะสมบูรณ์ มีรอยถูกขุดเจาะหาสมบัติอยู่บ้างตามธรรมดาของเจดีย์เก่าๆไกลตาผู้คน นักขุดค้นหาของโบราณมีค่ามักจะมาลักขุดเจาะเอาตามพลการ แต่ที่พระธาตุเจดีย์องค์นี้ไม่มีใครขุดเจาะได้สำเร็จเนื่องจากเจ้าของสมบัติหวงมาก ขนาดนักนั่งทางในมานั่งเห็นทรัพย์สมบัติฝังอยู่เกลื่อนใต้ดินบริเวณวัดก็ทำพิธีขออนุญาตเจ้าของที่เป็นวิญญาณเฝ้ามหาสมบัติเหล่านี้อยู่ เพื่อจะขุดขึ้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดก็ยังไม่สำเร็จ นายทองศรีใสมัคคนายกวัดไผ่ดำได้เผยว่าพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุเจดีย์วัดไผ่ดำของเราเนี่ยครับท่านแสดงปาฏิหาริย์เสด็จไปแล้วก็เสด็จกลับเสมอ โดยเฉพาะในวันโกนวันพระ สิบสี่ สิบห้า ค่ำตอนกลางดึก ท่านมักจะเสด็จออกจากพระธาตุเป็นแสงพุ่งสว่างนวลเหมือนกับดวงโคมลอยออกมาจากองค์เจดีย์ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็เลื่อนลอยหายไป ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ก็ลอยกลับมาสว่างนวลไปทั่วบริเวณแล้วก็ลับหายไปในองค์เจดีย์โบราณองค์นั้น วัดไผ่ดำนี่เป็นวัดที่ชาวบ้านทองเอนเลื่อมใสศรัทธามาก โดยเฉพาะหลวงพ่อเอกเจ้าอาวาสองค์ก่อนท่านมีคาถาอาคมมีความศักดิ์สิทธิ์ทางวาจา พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นจนชาวบ้านเชื่อถือท่านว่าเป็นพระวาจาสิทธิ์อย่าให้ท่านดุด่าว่าติงเป็นอันขาดท่านจะว่ายังไงก็จะเป็นไปตามคำท่าน อย่างใครไปทำบ้าๆบอๆให้ท่านเห็นให้ท่านพูดว่าเอ๊ะไอ้คนนี้มันน่าจะบ้าไม่นานหรอกคนนั้นก็จะเสียสติไปจริงๆถ้าหากว่าชมใครดีคนนั้นก็จะดีตามคำของท่าน ติใครร้ายก็ร้ายตามวาจา หลวงพ่อเอกท่านเป็นคนพูดตรงๆครับชาวบ้านก็เรียกขวานผ่าซาก คนที่พูดอะไรโผงผางเนี่ยถ้าชาวบ้านพูดแบบหลวงพ่อก็จะเรียกคนพูดจามะนาวไม่มีน้ำแต่ท่านพูดอย่างนั้นจิตใจไม่ได้ดุร้ายตามคำพูด ตอนท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ใครจะมาให้ท่านบวชต้องท่องหนังสือมาให้ดีนะ ทั้งคำสวดคำตอบยิ่งคำที่พระอุปัชฌาย์ถามต้องตอบถูกต้องรวดเร็ว ถ้ามัวแต่อืออาอาตอบผิดตอบถูกท่านจะทำเสียงขึ้นจมูกดังฮึสะบัดหน้ามองคนโน้นทีคนนี้ที แล้วท่านก็จะพูดว่าสอนกันมายังไง มองพระทั้งหลายเหมือนจะหาคนผิดเล่นเอาพระลูกวัดหนาวหนาวร้อนร้อนกันเป็นแถว ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบพระที่มาขอบวชและให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์ ต้องท่องจำมาให้คล่องหมอบคลานให้ถูกท่าไปทำเก้งก้างมีหวังโดนดุต้องทวนใหม่ให้ถูกท่านถึงจะบวชให้ เดิมวัดไผ่ดำเป็นมหานิกายเมื่อได้เจ้าอาวาสเป็นธรรมยุตก็เปลี่ยนเป็นธรรมยุตไปด้วย หลวงพ่อเอกใช้วิชาคาถาอาคมช่วยเหลือชาวบ้านใครเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์ยากเดือดร้อนเรื่องอะไรมาขอหลวงพ่อก็ปัดเป่าให้ท่านก็ไม่ขัด ช่วยเหลือกันไปตามความรู้ความสามารถชาวบ้านก็เลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้น จะทำอะไรในวัดก็มาช่วยกันด้วยความเต็มใจเป็นเพราะความเมตตาของหลวงพ่อที่สงเคราะห์พวกเขา ทุกคนก็รู้ว่าท่านเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมพูดสั้นๆคำเดียวรู้เรื่อง พูดน้อยจะทำงานมาก สมัยก่อนออกพรรษาแล้วไม่มีพระอยู่วัดสึกหมด หลวงพ่อเอกอยู่เฝ้าวัดรูปเดียว นายทองศรีใสมัคคนายกวัดไผ่ดำพูดถึงตัวเองว่ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะอายุเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสามปีแล้ว มีส่วนรู้เห็นเรื่องหลวงพ่อเอกบ้างยอมรับความเชื่อถือศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อหลวงพ่อเอกเป็นศรัทธาด้วยจิตด้วยใจ ไม่มีใครถือโทษโกรธหลวงพ่อที่พูดจาห้วนๆแบบมะนาวไม่มีน้ำเพราะว่าทราบว่าเป็นนิสัยของท่าน หลังจากหลวงพ่อเป็นเจ้าวัดอยู่ได้สามสิบปีก็กลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี สั่งทางวัดไว้ว่าจะไปราวๆเจ็ดวันหรือสิบวันแต่จริงๆไปเพียงวันสองวันก็กลับวัดแล้ว บอกไปถึงบ้านเกิดไม่พบญาติเลยสักคนเดียวในช่วงสามสิบปีนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดไม่มีใครรู้จักคนเก่าๆย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเมื่อไม่พบญาติสักคนก็เลยกลับวัด ที่ท่านชื่อเอกอาจจะเป็นด้วยพ่อแม่ตั้งให้ตามสังขารที่มีตาเล็กกว่าปกติข้างหนึ่งครับ มองเป็นคนตาเอกก็เลยได้ชื่อว่าเอก แต่เมื่อบวชเรียนแล้วท่านก็มีวิชาเป็นเอกสมชื่อวัดไผ่ดำนี่ดังมาก นอกจากมีพระธาตุเจดีย์เก่าแก่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ยังมีเจ้าวาดเก่งทางช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านด้วย แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่าตอนหลังมีการพัฒนาวัดก็มีคนมาอยู่อาศัยเป็นหมู่ใหญ่ขึ้น ถากถางป่าทำไร่ทำสวนเป็นอาชีพทำสวนแตงสวนน้อยนาทำไร่ข้าวโพดไร่ถั่วตอนหลังถึงได้เรียกบ้านไร่ทำมาหากินกันตามประสาครับ วัดไผ่ดำจึงเป็นวัดประจำหมู่บ้านชาวบ้านก็ช่วยวัดตามกำลังศรัทธาที่พอมีแรงช่วย ความเจริญเป็นไปช้าๆตอนหลังชื่อเสียงหลวงพ่อเอกกระจายไปแดนไกลก็มีคนต่างจังหวัดมากราบขอความช่วยเหลือกัน ขณะเดียวกันก็ถวายปัจจัยช่วยวัดมีคนไกลๆมาถวายพระป่าบ้างทอดกฐินบ้างได้เงินบูรณะปฏิสังขรณ์วัดมาเรื่อยๆเมื่อตอนหลวงพ่อเอกท่านมรณภาพด้วยโรคชราอายุท่านได้แปดสิบปี ลูกศิษย์อาลัยรักท่านมากร่วมกันจ้างช่างทั้งกรุงเทพหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงหลวงพ่อ เพื่อกราบไหว้บูชาระลึกคุณของท่านมีอะไรเดือดร้อนก็ขอให้ท่านช่วยเชื่อว่าวิญญาณหลวงพ่อเอกยังวนเวียนอยู่ในวัดเพราะว่าท่านห่วงวัดมากยังมีเมตตากับชาวบ้านอยู่ รูปหล่อเหมือนที่ใช้ช่างทางกรุงเทพหล่อใช้ค่าใช้จ่ายไป สามหมื่น บาท อ่า มีผู้ชายคนหนึ่งยากจนมากตอนนั้นมีการขายแรงงานในต่างประเทศกัน หมายถึงใครอยากจะไปทำงานต่างประเทศเงินเดือนดีก็ไปสมัครกับบริษัทรับจัดส่งคนไปเมืองนอกได้ ผู้ชายคนนี้อยากไปทำงานเพราะว่าอยู่เมืองไทยทำไร่ทำนาไม่ได้ผลยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เขาอย่างที่พูดกันทั่วๆไปว่าทำนาปีนะมีแต่หนี้กระสังทำนาปรังมีแต่สังกันหนี้ ไม่ว่านาปีนาปรังก็ได้แต่สังกันหนี้เท่านั้นแหละ เขาก็เลยอยากจะไปทำงานในต่างประเทศตอนนั้นไปซาอุกันมาก ก็เลยเรียกติดปากสำหรับคนขายแรงงานที่จะไปทำงานเมืองนอกว่าไปซาอุกันทั้งนั้น เขาไม่รู้จักใครเลยข่าวการต้มการตุ๋นคนไปทำงานในต่างประเทศก็มีหนาหู บางคนลงทุนขายไร่ขายนาหรือว่ากู้หนี้ยืมสินเข้าไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำหนังสือเดินทางค่าเครื่องบิน ค่านายหน้าต่างๆจนหมด เขาบอกให้รอก็รอจนหมดอะไรตายอยากไม่ไปแล้วเซ็งแล้วไปขอเงินคืนก็กลับถูกบ่ายเบี่ยง ที่สุดถึงได้รู้ว่าถูกหลอกถูกต้มเอาเงิน ผู้ชายคนนั้นกลัวมากก็เลยไปกราบรูปเหมือนหลวงพ่อเอกที่วัดไผ่ดำ ตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงพ่อช่วยให้ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยอย่าให้ถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวหนักยิ่งกว่าเก่าเลย เมื่อไปกราบขอให้หลวงพ่อเอกช่วยแล้วชายคนนั้นก็ไปติดต่อกับบริษัทจัดหางานเพื่อจะไปทำงานต่างประเทศ เข้าบริษัทไหนเขาก็ไม่รับจนถึงบริษัทหนึ่งรับจัดส่งให้ไปทำงานเมืองนอกตามประสงค์จ่ายเงินจ่ายทองตามระเบียบเรียบร้อย เขาให้กลับมารอเรียกตัวอยู่ที่บ้านถ้าถึงกำหนดเดินทางเมื่อไหร่จะแจ้งมา เขาก็กลับมารอตามคำแนะนำของบริษัทไม่ถึงสัปดาห์ทางบริษัทก็เรียกตัวไปแจ้งกำหนดเดินทางให้เตรียมเสื้อผ้าข้าวของให้พร้อม รวมทั้งยาประจำตัวด้วยถ้ามีโรคอะไรประจำตัวอยู่ถึงจะผ่านการตรวจโรคของบริษัทมาแล้วก็ตาม สรุปว่าชายคนนี้ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศสำเร็จได้นายจ้างดีด้วยเงินเดือนก็งาม มีเงินส่งกลับมาให้พ่อแม่ครอบครัวทางบ้านทุกเดือน นี่เองเป็นจุดหนึ่งที่มีผู้กล่าวกันว่าถ้าอยากไปทำงานในต่างประเทศแล้ว ต้องไปกราบขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อเอกวัดไผ่ดำจะได้ไปทำงานดีๆไม่ถูกต้มถูกตุ๋น หลวงพ่อใช้พลังลี้ลับของท่านจัดการให้อย่างวิเศษ เมื่อข่าวนี้สะพัดออกไปก็มีคนไปขอหลวงหลวงพ่อเอกช่วยเรื่องการทำงานต่างประเทศมากมาย แต่ก็ใช่จะสำเร็จกันทุกคนมันเป็นเรื่องของกรรมเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันยังมีกรรมอยู่ก็จะไม่ได้ผล เรื่องอื่นๆก็มีผู้ไปอธิษฐานขอหลวงพ่อช่วยเช่นโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคหน้าที่การงานก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเหมือนกันอ่า ชาวบ้านใกล้วัดคนหนึ่งเขาบอกว่าแต่ที่แน่ๆในเรื่องขอหวยเนี่ยนะ หลวงพ่อเอกก็เกลียดที่สุดเลยอ่าเขาเล่าให้ฟังอ่า เขาเล่าถึงมีคนมากราบกรานบนบานขอหวยแก้จน แต่ไม่ใช่ขอเพื่อแก้จนจริงๆหรอก อ่าเป็นนักเล่นหวยอาชีพรู้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะต้องไปกราบไหว้บนบานขออ้างว่าแก้จน ถ้าถูกแล้วจะมาแก้บนหลวงพ่ออยากได้อะไรก็ขอให้ไปเข้าฝันบอกก็จะจัดการให้ทันทีขอให้ถูกมากๆก็แล้วกัน นักเลงหวยผู้นั้นกราบอธิษฐานกับหลวงพ่อเอกเรียบร้อยแล้วก็กลับไปนอนรอหลวงพ่อไปบอกเลขหวย บอกความต้องการจะให้แก้บนด้วยอะไรถ้าให้ถูกมากๆก็จะจัดให้ คุณเชื่อไหมครับรุ่งขึ้นคนนั้นหน้าตาตื่นมาเลยลนลานเอาดอกไม้ธูปเทียนไปจุดถวายขอขมาลาโทษหลวงพ่อเป็นการใหญ่บอกไม่เอาแล้วเข็ดแล้วไม่ขอหวยหลวงพ่ออีกแล้ว นักเลงหวยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นนอนหลับกลางดึกฝันว่าหลวงพ่อเอกไปหา ร่างดำทะมึนในท่าทางน่ากลัวมากบอกว่าอย่าไปติดสินบนพระอย่าหวังโลภรวยด้วยการพนัน พระเป็นผู้ทรงศีลให้หวยให้เบอร์ชาวบ้านไปเล่นไปแทงเป็นการพนันไม่ได้การพนันเป็นบ่อกเกิดแห่งความชิบหายอยากมีอยากรวยก็ต้องขยันทำงานเก็บออมเข้าไว้แล้วจะรวยเองถึงจะช้าหน่อยแต่ก็รวยแน่ๆ เมื่อปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมถ้าต้องการรวยให้ทำอย่างนี้ถ้ายังอยากได้เลขได้เบอร์ก็จะพบกับความวิบัติในไม่ช้า ท่านบอกแล้วก็หายไปเขาก็ตื่นขึ้นมาตกใจมากรีบมากราบขอขมาลาโทษ ไม่รบกวนหลวงพ่อเรื่องเลขเรื่องเบอร์อะไรอีกแล้ว ที่เคยขอจากท่านได้โปรดยกโทษให้ด้วยไม่ต้องการไม่ขอติดสินบนหลวงพ่ออีกแล้ว สำหรับท่านที่สนใจจะไปวัดไผ่ดำตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับต้องไปตามถนนสายเอเชีย เมื่อถึงทางแยกอำเภออินบุรีหากไปจากกรุงเทพก็เลี้ยวขวาเข้าถนนไปอำเภอทองเอน กระทั่งถึงห้องอาหารครัวเมืองอิน ก็จะเห็นทางแยกเข้าวัดไผ่ดำมีป้ายบอกให้รู้อยู่ปากทาง เข้าถนนนั้นไปอีกเจ็ดกิโลเมตรเป็นทางลูกรังก็จะเห็นป้ายชื่อสถานศึกษาที่กำแพงหน้าวัดจะเห็นซุ้มประตูวัดไผ่ดำที่สร้างไว้สวยงาม เมื่อเข้าวัดก็จะเห็นพระบรมธาตุเจดีย์โบราณตั้งตระหง่านอยู่กลางถนนวิหารหลวงพ่อเอกอยู่ริมทางเดินศาลาใหญ่มีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเอกอีกองค์หนึ่งอยู่ลึกเข้าไป มีพระเณรอยู่เป็นร้อยรูปบิณฑบาตพอฉันเช้ามื้อเพลต้องหุงหากันเอง อ่าโดยชาวบ้านมาช่วยจัดการให้ หากท่านต้องการสัมผัสกับอิทธิปาฏิหาริย์หรือว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็เชิญครับที่วัดไผ่ดำเชิญได้เลยนะครับ